สวัสดีค่ะ เจอกันกับเจอีกแล้วในช่อง Jeabpreawdiary นะคะ กลับมากันอีกแล้ว คลิปนี้ก็เช่นเคยค่ะ หยิบสิ่งดีๆ สิ่งที่แบบอยากจะมานำเหนอ หรือสิ่งที่อยากจะมาเม้าท์มอย หรือสิ่งที่อยากจะมาแชร์ให้ทุกคนฟังเกี่ยวกับสกินแคร์นะคะ คือช่วงนี้จะเป็นช่วงที่สกินแคร์มาเยอะมากสำหรับเจนะ มาเข้ามากระตึมกระตึมกระตึมเยอะมากนะคะ จะเป็นอะไรนั้นไปติดตามรับชมกันในช่อง Jeabpreawdiary กันได้เลยค่ะ ก่อนไปนะคะทุกคนอย่าลืมกด Subscribe กดติดตามเจที่มุมขวาให้เจด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้เจทำคลิปดีๆมาให้ดูกันต่อไปเรื่อยๆนะคะ ไปรับชมได้เลยค่ะ ไปกันเลย เอาละค่ะ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่เจ้รู้สึกว่าเจ้อยากจะ เขาเรียกอะไรอะ มาเมาท์มอยแตกสกินแคร์ สกินแคร์ สกินแคร์ หรือว่าจะเป็นอะไรที่บำรุงใบหน้าเราอย่างเดียวก่อนนะคะ เดี๋ยวคลิปต่อไปอาจจะมีการแต่งหน้าแหละ อาจจะเป็นเครื่องเมคอัพมาแชร์ หรือว่ามารีวิวให้รับฟังนะคะ คือจะบอกเลยว่า <laughs> ตบมือทำไม จะบอกเลยว่าฉันเป็นคนที่ผิวหน้าแห้ง ฉันเคยเล่าไปแล้วในคลิปก่อนๆไปแล้วใช่ไหมคะว่าเจ้เป็นคนที่ผิวหน้าค่อนข้างที่จะแห้งมาก แกยิ่งอายุเราแตะหลัก4หลัก5หลัก6หลัก7ไปแล้วเนี่ย บอกได้เลยว่าคอลลาเจนมันหายไป ความเต่งตึงมันหายอันตรธานหายไปจริงๆ ถ้าเราไม่ รีบบำรุงตั้งแต่เราเป็นสาวเยาว์วัยนะคะ อายุ 20 30 เนี่ยเริ่มบำรุงได้เลยนะคะทุกคน อย่าไปรอให้มันแตะหลัก4หลัก5หลัก6หลัก7หลัก8แล้วค่อยมาบำรุงมันไม่โอเคแล้วนะคะเจ๊จะบอกเลยว่าช่วงเนี้ยฉันบ้าสายเกามาก ช่วงนี้ <laughs> ฉันรู้สึกว่าฉันดูซีรีส์แล้วฉันเห็นแบบ แต่ละนางแต่ละนางเอกนางเอ๋ยอาย ก็หยิบสเปรย์น้ำรุ่งน้ำแร่มาฉีด เอ๊ะอะอิอะก็เติมน้ำแร่เติมน้ำแร่นะคะ ฉันก็เป็นคนหนึ่งที่ชื่นชอบน้ำแร่พอสมควรนะคะ เจ๊เป็นคนที่เสพติดน้ำแร่มากในการ เขาเรียกอะไรอะฉีดระหว่างผิวระหว่างวันระหว่างก่อนแต่งหน้าหรือว่าหลังแต่งหน้าก็ตาม เจ๊เป็นคนที่เสพติดน้ำแร่อยู่แล้ว ถ้าทุกคนเคยดูคลิปเจ๊มาตั้งแต่แบบ เริ่มแรกนะ ก็จะรู้ว่าเจ๊เป็นคนที่เสพติดน้ำแร่มากนะคะ ตัวนั้นก็คือตัวนี้นั่นเอง แกฉันไปตกหลุมน้องนางมา เดี๋ยวฉันอ่านชื่อก่อนนะ ฉันอ่านชื่อน้องนางไม่ค่อยออก ถ้าอ่านผิดอ่านอะไรก็ เขาเรียกอะไรอะ บอกเจ๊ท้ายคลิปได้นะคะ ตัวนี้คือน้องนางน้ำแร่ KAHI ป่ะ KAHI เขาเรียกคาฮิป่ะ <laughs> คาไคอะไรประมาณนี้แหละ คือตัวนี้เป็นตัวน้ำแร่ที่เป็นน้ำแร่วิงเคิลบรอนซ์นะคะ คอลลาเจนมิสแอมพูนะ เขาบอกว่าน้ำแร่ตัวนี้ผลิตมาจากปลาแซลมอนแก่ เป็นแซลมอนคอลลาเจนถึง 86.5 คือเยอะมาก จะบอกเลยว่าไม่ใช่ธรรมดากิโลกิหลากนะ บอกว่าตัวนี้มีส่วนผสมของปลาแซลมอนอยู่ถึง 86.5 และมี Diamond Pearl Green Tea แล้วก็โอ้มีเยอะแยะตะแปะไก่มากเลยนะทุกคน แล้วก็เขาบอกว่าตัวเนี้ยเป็นตัวที่ช่วยลดเลือนริ้วรอยได้ภายใน 4 สัปดาห์ แล้วก็เพิ่มความยืดหยุ่นให้ผิวอ่อนนุ่มเต่งตึงเสมือนมีคอลลาเจนบำรุงรักษาคงความชุ่มชื่นของผิวอยู่ตลอดเวลานะคะนางเอกซีรีส์เกาหลีที่เจ้ดูก็คือคิมโกอึนเนี่ยเขาใช้ตัวนี้อยู่ ฉันก็เลยรู้สึกว่าคิมโกอึนนี่เล่นเรื่อง กอบลินไหมกอบลินหรืออะไรประมาณนี้กอบลินนะ คือ เห็นแล้วรู้สึกว่า <laughs> ทำมือทำไม น้องอ่ะผิวสวยมากแล้วผิวน่ารักมาก ฉันก็เลยอยากจะลองเล่นลองตำดูนะคะ ตัวนี้เจ้ซื้อมาไม่แพงนะ ปริมาณอยู่ที่ขวดอยู่ที่ 30-50 ml ก็อยู่ที่ราคาที่100กว่าบาท 130 อะไรประมาณนี้แหละ ลดราคาเซลล์อยู่ ฉันก็เลยตำมา แพคเกจจิ้งน้องนางจะเป็นสีประมาณเท่านี้ น้ำข้างในก็จะเป็นสีออกขาวขุ่นๆนะ เปิดออกมาก็จะมีเป็นหัวสเปรย์ประมาณนี้ คือมันซื้อเจ๊ซื้อมาเพราะอะไร รู้สึกว่าขวดน้องนางเล็กกระทัดรัดเหมาะกับการพกพาง่าย และอีกหนึ่งเขาบอกว่าช่วยทำให้ผิวแห้งเนี่ยมีความชุ่มชื่น แล้วก็ลดเลือนริ้วรอยภายใน 4 สัปดาห์ แล้วก็เติมเต็มความชุ่มชื่นของผิวเนี่ยค่อนข้างจะเยอะ อีกอย่างนึงคือความที่มีปลาแซลมอนอยู่ <laughs> ก็คุณสมบัติของปลาแซลมอนทุกคนรู้กันอยู่แล้วนะ มันเยอะมาก มีคอลลาเจนเยอะมากนะคะ ช่วยทำให้ผิวหน้ามันดูเต่งตึง แล้วมีคอลลาเจนเนี่ย ตัวแซลมอนเนี่ยมีตัวแซลมอนผสมอยู่ถึง 86.5 เจ๊ก็เลยตามมานะคะ จะบอกเลยว่าลองฉีดให้ดูนะ สเปรย์น้องนางอ่ะค่อนข้างที่จะโอเคนะทุกคนแล้ว อย่าอ้าปาก <laughs> อย่าอ้าปากเวลาฉีดพ่น <laughs> มันจะได้สัมผัสถึงสารเคมีความขมของสเปรย์เข้าไปนะ แต่ก็ เล่าไปด้วยฉีดไปด้วยก็ ฉีดมาเนี่ยรู้สึกได้ถึงความหอม เอาจริงๆเลย หอมมาก หอมไม่รู้หอมจากดอกอะไร หอมแล้วก็ อันนี้ยังมีความขมคออยู่นะ <laughs> ฉีดเข้าไปมันยังมีความขมคออยู่ หอมแล้วก็รู้สึกว่า สเปรย์ละอองฝอยมันซึมซาบเข้าสู่เซลล์ผิวได้ดีมาก เจ แกจริง คือฉันเคยใช้สเปรย์อยู่ยี่ห้อนึงแล้วรู้สึกว่าละอองมันมีแต่น้ำอ่ะ มันน้ำแบบเต็มหน้าเหมือนเราแบบเอาสายยางที่ไม่มี ฝักบัวที่มันเป็นฝอยๆมาฉีดอ่ะ มันเป็นสายน้ำที่ปื้นอย่างเดียว แต่ตอนนี้ละอองมันเล็กมาก แล้วก็รู้สึกว่าฉีดเข้าไปเนี่ย มันซึมซับเข้ากับผิวได้ดีมาก แล้วก็รู้สึกว่ามันมีความชุ่มชื่น ปลุกให้เราตื่นอยู่ตลอดเวลาด้วยความหอมของอโรมาของน้องนางอะนะ แล้วก็เจ้ใช้มาขวดหนึ่งแล้ว อันนี้เป็นขวดที่2ที่ใช้อยู่นะคะ เออ เอาจริงๆ นี่คืออะไร คือชอบนะ เจ้รู้สึกว่า เฮ้ย มันได้ นี่แหละสิ่งที่ฉันตอบหามานาน แล้วก็ฉันอยากจะได้ขวดประมาณเท่านี้ เหมาะกับการพกพา ใส่กระเป๋า หยิบใส่กระเป๋า หย่อนใส่กระเป๋าไปทำงาน หรือ everything jingle bell รอบนอกก็ยังได้นะ เจ้รู้สึกว่า ถ้าคะแนนเต็ม 5 นะ น้องนางคนนี้นะ เหมาะสำหรับวัยอย่างเจ้ เหมาะสำหรับวัยอย่างน้องๆทุกคนสามารถใช้ได้ ถ้าใครไม่แพ้นะ แต่เจ้ฉีดแล้วไม่แพ้นะ รู้สึกว่า ถ้าคะแนนเต็ม 5 เจ้ให้น้องนางที่ 4.8 แกอะ 4.8 น้องนาง K K ไม่ใช่ KAHI ตัวนี้นะ ไม่รู้ว่าอ่านว่าคาฮิหรืออะไรประมาณนี้แหละ ชอบพอสมควรก็เป็นอีกหนึ่งในกลุ่มของน้ำแร่ของเจ้กันนะคะ ลองไปเล่นลองไปตามกันดูเอา ราคาก็ไม่แรงราคาไม่ได้แพงมาก ก็ ใช้ก่อนแต่งหน้า หลังแต่งหน้าล็อกเมคอัพ หรือระหว่างวันก็ยังได้นะทุกคน เป็นการเติมเต็มน้ำเข้าสู่เซลล์ผิวอีกครั้งหนึ่งนะคะ ลองไปเล่นลองไปดูผิวหน้าใคร ผิวหน้าท่านไม่เหมือนกันอยู่แล้วนะคะ เพียงแค่ว่าเจ้นำมาแชร์เป็นประสบการณ์ที่เจ้ใช้แล้วเจ้รู้สึกว่าชอบ แล้วก็มาเล่าเมาท์มอยทุกคนฟังนะคะ ลองเล่นลองตามเสร็จแล้วก็มาเมาท์มอยกันใต้คลิปเจ้ได้ว่าเฮ้ยเหมือนที่เจ้บอกหรือเปล่า เหมือนที่เจ้เล่าหรือเปล่านะคะอ่ะคลิปนี้มาเมาท์มอยพอเป็นกระแสแค่นี้นะคะ คลิปหน้าจะเป็นอะไรนั้นอย่าลืมกดติดตามเจ้ด้วยเป็นกำลังใจให้เจ้ด้วยนะคะ อย่าลืมนะคะ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ เจอกันใหม่กับเจ้คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย ผิวหน้าฉันจะสวยเหมือนคิมโกอึน